ตรงนี้ฉันจัดการเอง พี่ยี่ ผมไม่คาดเลยว่าพี่จะออกหน้าแทนผม นายจะปล่อยให้ใครสักคนขโมยจุดสนใจในช่วงเวลาเช่นนี้ได้อย่างไร ฉันนี่แหละโชยี่ นายมีอะไรหรือเปล่า
ได้โปรดหลีกทางหน่อย เรากำลังจะปูพรม
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ไม่รู้หรือไง ว่านายน้อยของนายกำลังสนุกอยู่ เจียงเจียน
นายน้อยคะ
ทำได้ดี พี่จะให้รางวัลนะจ๊ะ
ลูกพี่ ผมถูกกระทืบ พี่ต้องล้างแค้นให้ผมนะ มันทำผม
หืม นายชื่ออะไร กล้าดียังไงมากระทืบคนของฉัน
อาจารย์ชู ขอโทษพวกเขาเถอะ ช่างมัน
ลูกน้องไม่ได้บอกนายหรอว่าฉันชื่อชูยี่ ชูยี่ ฉันได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะ ช่างมัน เล่นมันเลย อย่าทำให้เจียงเจียนเสียหน้าล่ะ นายไม่รู้ซะแล้วว่าอะไรควรไม่ควร แต่ฉันขอร้องให้นายทำงานให้ฉัน ถ้าอย่างนั้นฉันจะกระทืบนาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ